จ้าจ้าจ้า
แม่ก็รับเองเด้อ
หายัง
แม่ก็รับเด้อ
หลังจากเฮาถวาย มื้อวานบ่สำบายอยากวินจ้ะ เจ้ามาพี่บ่มาอยู่นี่บ่
เฮ้ย เลยว่าเลยก็วินเด้อก็เป็นวิน
จ้ะ
ว่างมาก
มากินข้าวพี่น้อง มากินข้าวนำกันเดี๋ยวโกงมากินข้าวนำกัน
อุ้ยบ่กินได้คุ้มกินทั้งวัน
บีกันเด้อ แบ่ง
เดี๋ยวจะว่า
น้ำยาข้าวปุ้นบ่ โอ้ของหวาน อันนี้กินข้าวสามัคคีพี่น้อง หลังจากเฮาถวายพระเรียบร้อยแล้ว กินข้าวร่วมกันประมาณนี้แหละพี่น้อง หม่องนี้เป็นศาลากลางบ้านหมู่ 8เด้อพี่น้อง เวลาเฮาเฮ็ดบุญเบิกบ้านนี่เฮาก็สิมาเฮ็ดอยู่ศาลากลางบ้าน อันนี้เอิ้นว่าศาลากลางบ้านหมู่ 8 จ้ะ นี่น้ำนี่ดีได้แล้วน้อม
เอาลิ
เอามะลิ
คือบอกมีก็เป็นตาแซ่บ ผักกะเดาเฮาน้อยหน่อย
เอายายแข็ง เอายายแข็ง
มันยังคือคนได้หลาย ผักกะเดาลวก
ได้แล้วค่ะ
อันนี้กับข้าวเฮามื้อนี้ก็สิมีหยังนี่พวง
บ่ลวกอีกบ่นี่
อ่อมหวาย อ่อมหวายว่าซั่น
อ่อมหวาย อันนี้ลาบงัวบ่
จ้า ลาบงัว
อันซุปบักหมี่
อ่อมหวาย
แล้วก็แจ่ว
วางซั่นนี่ล่ะ
ซุปบักหมี่ อันนี้แจ่วเด้อพี่น้อง แจ่ว
เหนียวตีนเหนียวมือบ่ไหว
เขาห้ามเขาไม่เอานั่น
นี่แจ่วจ้า มาจ้ำแจ่วแล้วก็ซุปบักหมี่
ซุปหมี่แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บค่ะ ซุปหมี่แซ่บ
ซุปบักหมี่แซ่บๆ ว่าซั่น คุณหมอเพิ่นว่า เอาจักหน่อยกันพี่น้อง
ว่าเอากินเด้อ ข้าพาก็ได้ดอก
แซ่บอีหลี
แซ่บใหม่ๆ นี่เนาะ
อันนี้มันหยังอะน้อง ปิ้งไก่
ปิ้งไก่
แล้วบอกว่าลวกกินเลย นี่มีบ่เผ็ด ตำบ่ลวก แก้วจะไปตองเด้อ
ตำบักหุ่ง
แซ่บบ่ ตำบักหุ่ง
โอ้ย
ตำบักหุ่งอยู่ไส
ตำบักมี่
ตำบักมี่
แล้วอยากแล้วก็เอาไปกินเอา
แก้วมันเผ็ด แต่ว่ากินบ่ได้เลย อันนั้นแกงเห็ดเนี่ย นี่แก้วเผ็ด
อนามัยกินก็จะมักแก้วแบบนี้
จ้า
เผ็ดเผ็ด
เอาซ่อนเอา เอาคือบ่หนึ่งฝานั่น
แล้วไปหาผักมากินกันเด้อ
ค่ะ กินข้าวร่วมกันกินจังแซ่บพี่น้อง
ฮ้อนท้องมาบ้า
เอาหอดเฮา
อันนี้แม่นหยังก่อหน่อย
แกงเห็ดเข็ม แกงเห็ดเข็มใส่หวายผู้ใดบุ
ความยอดอ้อยแล้วก็ยังดี
ลาบงัวออกเนี่ย ตอนคือมาที่ละ
อันนี้นึ่งปลาด้วยจ้า ปลาบอก
หนึ่งปลาส้มบ่พวงหรือหนึ่งปลานิล
ปลาส้ม
ปลาส้ม
นี่แซ่บ นั่งพับเพียบกินข้าวบ่อิ่ม
เอาตามสบายเลย เอากันน่ะมันแกงหวายอีหลีบ่มะลิให้ยายลีซิมกันน่ะ
อันรู้สึ กว่าจะเป็นยอดอ้อย
ฮะ
ยอดอ้อย
พอแล้ว โอ้ออมยอดอ้อยตัวนี้พี่น้อง
แม่ยังว่างกันน่ะเบิ่งกันน่ะ
ออมยอด
ยอดอ้อย
อ้อยใส่เห็ดเข็มจ้ะ ออมยอ
มีสวยเอาใส่นี่
ดอ้อยใส่เห็ดเข็มพี่น้อง
ผู้ใดผู้ออมมา หวาย
แซ่บ มาตุนมา
มานั่งมานั่ง
บรรยากาศ บางคนเขาเจ้าก็บ่กินพี่น้อง บางคนเขาเจ้าก็กินบางคนเขาเจ้าก็บ่กินแล้วแต่ เอ้า
ย่อโลด
หมดแล้วเราได้นั่น
วัดแล้วดอก
ย่อ
โยให้ผู้เฒ่าทั้งพุ่นซะ
มาได้ไป
ให้พระเขาให้ผู้เฒ่าทั้งพุ่นซะ
แล้วเรามันรัก ไม่เรียน
อืม
เรียนยกเนาะ
เออเพิ่นดูให้เพิ่นยกไม้เฮาไป เพิ่นดู
ยังก่อนพี่
เพิ่นยกให้เราเพิ่นยกไม้ไป
ปลาส้มนั่น
โอ้ยมันได้จับตอนปะเนี่ย
ผู้ใดต่ำ
แก้วเป็นหยัง
หนาวแซ่บ
โอ้หนาว
มีอย่างเดียวมีตอนเดียว
สร้างว่า
จำอยู่นี่ละยังอยู่นี่ละหั่น คนลูกยากนั่นอยู่ในหม้อแม่มาส่งให้แม่ นี่ยัง อัน เดียวเนี่ย นี่ได้หม้อ
กินนำกันมันจั่งแซ่บพี่น้อง กินร่วมกันจั่งสิแซ่บแซ่บกินกับหยังก็แซ่บ
เอาบ่จ้ะ ค่ะพาแล้วก็มาบ่ม
แม่นค่ะ
เจ้าบ่ตำดอกแก้ว ตำหลายแนวจักคนสันหยังแน่เนาะแม่น
เฮ็ดจำแก้วยามใดเผ็ด
เขามันเขาบานแม่งดึงก็บ่ออก อย่าไปกินค่ะ ดึงก็บ่ออก ไปกินข้าวบาน ข้าวย่างนี่มันเหนียวโพด
ซุปบักหมี่ก็แซ่บแซ่บ
กินข้าวเจ้าของ
คันยามบุญจั่งสิขาดบ่ได้ก็ซุปบักหมี่ล่ะพี่น้อง มันเฮ็ดกินยากอะซุปบักหมี่
เขาไปซื้อมา เขาไปซื้อมาจากไส มะพร้าว งามมาจาก
นี่นึ่งปลา แซ่บบ่เนี่ย แซ่บอยู่จ้ะ
หน่วยมัน
นึ่งปลาส้มจ้ะ นี่ไงเหลียวมาเลยเด้อ
กินด้วย
อันนี้ลาบ เป็นไงแซ่บบ่ จ้า ลาบงัว มา มาพี่น้องกินนำกันเด้อ กินข้าวตุ้มโฮม กินข้าวสามัคคีพี่น้อง แซ่บๆ มากินนำกันพี่น้อง
มันเบิดน้องไปแล้ว